ถนนคนเดินเรือนจารุศังนะคะ
เดินนั่งชิลได้ก่อนนะครับ
เปิดหรือยังคะเนี่ย
เปิดประมาณ10 โมงแต่ตอนนี้นั่งสบายๆครับนั่งได้มีน้ำมีหมูเต๊ะอยู่ครับ
อ๋อค่ะโอเค
เคยมาแล้วใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
เที่ยวก่อนครับได้ทางขวาเนี่ยครับ
อ๋อนี่เลิศมากเรือนจารุศังนะคะ เลิศมาก วิ่งเข้ามาเหมือนแบบวิมานเลยเรือนจารุศังนะคะ อยู่ตรง วัดบางจากค่ะ โอ้ยชิลมากไปกัน เอารถเข้ามาจอดได้ด้วย มีที่นั่งเลิศๆนะถ่ายรูปชิลๆอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนที่เขาใช้จัดงานแต่งงานนะคะ อุ้ย น่านั่งมาก ตัวนี้มันจะร้อนนิดหนึ่งอ่ะ ร้อนมากนะคะเรือนจารุศังนะคะ ถนนคนเดินรถ ห้องน้ำก็รถ มีต้นนี้ด้วยอ่ะต้นอะไรเนี่ย มะกอกน้ำลูกดกมาก ใครจัดงานแต่งงานก็มาที่นี่ได้นะคะเรือนจารุศังนะคะ วิลดน่ะ สุขสันต์วันเกิดลด 15% ด้วย เขาเปิด 10 โมงนะคะแต่นี้มาเช้ามาก นะคะ เขาบอกว่าสั่งเครื่องดื่มได้ เดี๋ยวขอขึ้นดูก่อนนะคะตรงนี้ ก็จะเป็นที่ลงทะเบียนจัดงานแต่งงานอะไรอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าจะเป็นห้องโถงเนี่ยค่ะจัดงานมั่นงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นห้องแอร์ ตรงนี้จะเป็นสวน outdoor ข้างหน้าก็จะเป็นธรรมดาธรรมดา แต่บรรยากาศดีมาก มาทางนี้เธอ open แล้วเนี่ยเรามาซื้อกาแฟกินเถอะ นี่นะคะเรือนจารุศังถนนคนเดิน ร้านจะเปิดบริการประมาณ
เขาเปิดเพลงแล้วอะ
10 โมงเช้าถึง ประมาณ 3 ทุ่มนะคะ ตอนนี้ร้านแบบใหญ่มาก พื้นที่กำลังจะขยายไปเพื่อให้ติดกับถนนพระราม 4 นะคะ คือใหญ่มากนะคะ ก็มีเครื่องดื่มกาแฟอันนี้ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นของคาเฟ่เป็น coffee นะคะ เป็นพวกกาแฟ ปิงซูแล้วก็มีอาหารก็คือสั่งได้หมดเลย และสามารถนั่งบริเวณร้านได้ทุกจุดนะคะ สระบัว ที่เห็นตอนนี้คือมีอยู่2สระนะคะ แล้วก็กำลังขยายอีกนะคะ ที่ผ่านมาแล้วก็ดูอีกสระหนึ่งก็จะมีที่นั่งล้อมรอบนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของร้านกาแฟ coffee นะคะ ก็จะเป็นกาแฟเย็นค่ะ เป็นร้านกาแฟสดนะคะ ก็มีเมนูต่างๆให้เลือกมากมายค่ะ ปิงซูก็มีนะคะ
เยอะมากนะคะตรงนี้จะเป็นร่องสวนมะม่วงเนาะ
บรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะช่วงนี้ก็ลมก็จะเย็นเพราะว่า
มีที่นั่งเยอะมาก
ด้วยร้านอยู่อาจจะอยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาเพราะอยู่ด้านข้างกับ
เขาก็จะขนาดไกลนะเป็นบ้านสวนเนาะเป็นสวนแต่ก็
วัดบางจาก หลวงพ่อหนุนดวงหลวงพ่อคำดวงนะคะ
มาทำเป็นร้านอาหาร
อยู่ใกล้ๆเกาะเกร็ดนะคะแต่
สระบัว
พื้นที่เขากว้างมากนะคะ ดูสิคะพื้นที่กว้างมีที่นั่งแบบเยอะมาก ช่วงนี้ใครอยากไปก็ไปนะคะช่วงนี้โควิดคนน้อยนะคะ
ดูลมแรงมากพัดลมไม่ต้องปั่นไม่ต้องเสียบไม่ต้องเปิดก็หมุนได้นะคะ
นี่ขนาดวันอาทิตย์ก็คือคนน้อยวันธรรมดาน่าจะ น้อยมากๆ มีที่จอดรถนะคะ เห็นไหมในช่วงนี้ก็กำลังจะขยายเพิ่มนะคะช่วงนี้กำลังขยายเพิ่มนะคะ
โอ้ยที่เขารวยมากเลยเนาะ ซีทีใหญ่มาก
แล้วก็มานั่งช่วงนี้อะไรประมาณนี้มีพัดลมให้
หาที่นั่งก่อน
การจะสั่งอาหารก็มี ตี
ตรงนี้ดีกว่า
กระบอกไม้ไผ่เรียกพนักงานได้ จะมีพนักงานนั่งอยู่ ทุกๆจุดค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ อย่าลืมแวะมาเที่ยว มีน้ำพุกลางสระด้วย สามารถให้อาหารปลาได้นะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากนะคะ
นั่งฟังเพลงสบายๆนะคะริมสระบัว
มี ตะข่ายให้นั่งด้วย
เลิศๆชิลๆนะคะ
สบายๆค่ะชิลๆขนาดวันนี้คือคนไม่เยอะก็โอเคนะ ขนาดวันนี้แต่วันนี้คือเรามาช้าร้านเปิดประมาณ 10 โมงเรา 9 โมงครึ่งก็เข้ามาได้แล้ว แต่ว่าอาหารยังไม่เสร็จ ครัวยังไม่เปิดนะคะก็
นี่กำลังก่อสร้างเพิ่มเติมนะคะ
ทานเครื่องดื่มทานกาแฟไปก่อนนะคะ น้ำพุให้แล้วค่ะ ใครจะมาก็มานะคะ ถนนคนเดินเรือนจารุศังนะคะ อยู่ข้างหลังวัดบางจาก ปากเกร็ดนะคะนนทบุรีอยู่ใกล้เกาะเกร็ดนะคะ หรือใครจะข้ามฟากไปเที่ยวเกาะเกร็ดหรือจะกลับมากินข้าวที่นี่ก็ได้นะคะ เพราะว่าต้องจอดรถที่วัดบางจาก หรือจะขับรถเข้ามาที่นี่จอดรถที่นี่ก็ได้นะคะ ที่นี่ก็มีที่จอดรถกว้างขวางอยู่ ที่นั่งเยอะมากแล้วก็เขาจะพัฒนาไปเยอะมากนะคะตรงนี้ที่จะทำอีกเยอะ เหมือนที่เขาจะกว้างมากคือที่เขาจะติดถนนเลยเนี่ย นี่ถนนอะไรราชพฤกษ์หรอไม่ใช่ราชพฤกษ์สิราชพฤกษ์สิ เนี่ย
พระรามสี่
พระรามสี่หรอ เนี่ยเขาน่าจะพัฒนาไปถึงนู่นเลยอ่ะ เป็น เข้ามาจากถนนใหญ่ได้เลยไม่ต้องผ่านวัดเลยประมาณนี้